ป้าตู่คะ
ค่ะ
ป้าตู่ทำอะไรเหรอคะ
ป้าตู่ก็นั่งรอดูว่าเมื่อไหร่จะได้ทานนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วใส่จานสิคะเอาใส่จานไหมคะ
ยังไม่ได้ทำเสร็จเลยค่ะ
เหรอคะอันนี้เป็นอะไรคะยำผัก
กำลังปี
กะหล่ำปี อ๋อ
ผักป้าตู่หรือของยาย
มีทุกอย่างเลยอยู่นะ
ค่ะ
ผักเหรอโอ้โหเก่งจังเลยหั่นข้าวโพดอ่อนด้วยผัดผักเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ โอ้โห หั่นเสร็จแล้วคุณย่าเอาผัดผักจานหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เอาวางไว้บนโต๊ะนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ